สวัสดีค่ะ
สวัสดีกับบ่ายวันจันทร์ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรามีตัวช่วยดีๆสำหรับ
ใช่
ลูกค้าที่ทำฟาร์มเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัย
ใช่แล้ว
ของโรงเรือนฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มไก่เลยนะคะซึ่ง
ซึ่งสำคัญ
ใช่ตัวนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
นะคะพี่ใหม่
เดี๋ยวเรามาเริ่มมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ตัวที่ขายดีที่สุดของการุณนะคะ ที่เป็นตัวที่ เเขาเรียกอะไรนะ ใช้งานง่าย เมนูฟังก์ชันเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Control เค เจ็ด นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคุมพัดลมนะคะ
ใช่
นี่เลยตามนี้เลยนะคะ
จ้ะ
ได้เก้าถึงเก้าตัวเลยนะคะ
ใช่เป็นเก้าตัวนะคะ
แล้วก็คุมปั๊มน้ำนะคะสองชุดนั่นเองนะคะ
นี่เห็นเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
แล้วก็คุมฮีเตอร์ด้วย
แล้วก็คุมปั๊มน้ำสองชุดนะคะ แล้วก็มีตัวคุมฮีเตอร์ด้วย
ใช่แล้ว
อันนี้ทำไมเราอันนี้ทำไมถึงขายดี เพราะว่าราคาตัวนี้นะคะ อยู่ที่หมื่นต้นๆซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัว
อ่า
control นะคะ เป็น control เค เจ็ด นะคะ รุ่นรุ่นจะเป็น เค เจ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถคุมพัดลมได้ถึงเก้าตัวเนาะ มีคุมฮีเตอร์ได้ด้วย แล้วก็มีคุมปั๊มน้ำนะคะสองตัว ตัวนี้ที่ขายดีเลย เพราะเนื่องจากว่าฟังก์ชันหรือว่าเมนูเป็นภาษาไทยนะคะ
ซึ่งใช้งานง่ายค่ะ
ซึ่งทำใช่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เมนูไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ แถมตัวนี้นะคะ ความชื้นเขาเรียกอะไรนะเซนเซอร์ ความชื้นกับอุณหภูมิก็จะเป็นตัวเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะคะ ในราคาที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ
ก็คือระยะย่อราคาย่อมเยาวจับต้องได้นั่นเองค่ะลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะจะแนะนำในพวกที่เป็นฟาร์มหมูเนาะฟาร์มหมู ถามฟาร์มไก่ใช้ได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าไก่อ่ะเขาจะมีช่วงอายุเอ่อเขาเขาจะมีช่วงเวลาในการเลี้ยง ของไก่นะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี่เลย ส่วนตัวนี้เราเรียก control เค เจ็ด ใช่ไหมส่วนตัวต่อมาตัวนี้ จะเป็น ที พี แปดสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็น ที พี แปดสิบ ตัวนี้ถามว่าใช้งานง่ายไหมก็ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ คุมฮีเตอร์ได้เหมือนกันนะคะ คุมนี่ปั๊มน้ำ cooling pad ได้ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตู้ alarm ของเราได้นะคะ อันนี้เป็นการเซตค่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้นะคะ แล้วแล้วหน้าเขาเรียกอะไรนะ ที่หน้าหน้าปัดหรือหน้าจอนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตั้งค่าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในในตัวนี้ ในตัว ที พี แปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำใหม่เปิดให้ดูนะคะ ที พี แปดสิบ นะคะ เขาจะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหัวนี่ให้ แบบนี้เลย เป็นตัวนี้เราเรียกว่าหัวอุณหภูมินะคะ เป็นหัวอุณหภูมิแดงนะคะ ตัวนี้ในในกล่องนะคะที่ได้มาก็จะมีคู่มือนี่ค่ะ มีคู่มือบอกนะคะ ในตระกูลเอ่อเนี่ย ที พี แปดสิบ เนี้ยค่ะมันจะมันจะสามารถตั้งตั้งเขาเรียกอะไรตั้งเวลาได้นะคะ ตั้งเวลาอายุการเลี้ยงของไก่ได้นะคะ
โอ้ถือว่าดีมากเลยนะคะ คุ้มมากเลยตัวนี้
ใช่ แล้วก็แนะนำลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าใช้หัวตัวนี้มันจะมีสองสีจะมีจะมีสีดำกับสีแดงนะคะ ถ้าของลูกค้าใช้สีแดงอยู่ก็แนะนำให้ซื้อสีแดงไปเนาะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถใช้กับสีดำได้นะคะ เพราะว่าการอ่านค่ามันจะเพี้ยนนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้ แล้วก็
ต่อมาค่ะ
ตัวต่อมานะคะ เราเริ่มกันอ่าเราจะมาที่ตัว เค แปด เลยก็ได้ค่ะ อืม
อ่า ตัว เค แปด นะคะ
อ่า เคแปด นะคะ เค แปด ตัวนี้คุมพัดลม
ได้ห้าตัวนั่นเองห้าชุดนะคะ
อ่าคุม
แล้วก็จะมีคุมปั๊มน้ำนะคะ
ค่ะ
ได้หนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีคุมฮีเตอร์หนึ่งตัว แล้วก็สามารถคุมแสงสว่างได้ด้วยนะคะ
อ่า ใช่ตัวนี้ที่พิเศษจากตัว เค เจ็ด นั่นก็คือตัวนี้ตัว เค แปด อะค่ะ สามารถควบคุมแสงสว่างในโรงเรือนได้ แล้วก็สัญญาณเตือนได้นะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันเมนูที่เป็นภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่าย ข้างหน้าก็จะมีการแสดงอยู่นะคะ หมายหมายถึงว่าข้างหน้าก็จะมีบอกอยู่นะคะ ว่าอันนี้ใช้งานยังไง อันนี้เป็นการตั้งค่าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูฟังก์ชันภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ตั้งค่าง่ายเหมือนกันนะคะ
ก็คือลูกค้าสามารถดูจากสัญลักษณ์ไฟได้เลยนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
อืม แล้วก็มาที่ตัวต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้นี่นี่อันนี้จะเป็นตัวชูโรงของเราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าเทมพัน
สอง
สองนะคะ ตัวนี้เอ่อวิธีการใช้งาน การตั้งค่าก็ก็เหมือนกันโดยปกติทั่วไปเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถควบคุมพัดลมสูงสุดได้ถึง สิบสอง ตัวนะคะ มีมีคุม cooling pad ด้วยค่ะ มีฮีเตอร์ มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่มันเป็นคำว่า speed เนี่ย สามารถใช้กับ อินเวอร์เตอร์ได้นะคะ แล้วก็ตัว alarm อินเวอร์เตอร์เนี่ยหมายถึงว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ ปรับความเร็วของตัวพัดลมได้นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้มอเตอร์ตัวใหญ่แค่ตัวเดียวนะคะ ประมาณ แปด แรง สิบ แรงแล้วแต่แล้วแต่พัดลมที่ลูกค้าใช้นะคะ แต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือสามารถตั้ง go day ของอายุการเลี้ยงของไก่ได้นะคะ สมมุติ ช่วงเวลา หนึ่ง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์หรือ สี่ สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถตั้งได้ว่าพัดลมเนี่ยจะติดกี่ตัว และอุณหภูมิเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้สามารถตั้งเป็นช่วงช่วงอายุ คือเราเซตค่าแค่ครั้งเดียวค่ะ ลูกค้า เซตค่าครั้งแรกครั้งเดียว แล้วก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้จนจบรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องมาคอยเซตค่าว่าแบบพอสี่อาทิตย์สี่สัปดาห์ไปแล้ว เราต้องมาเปลี่ยนตั้งค่าใหม่เนี่ยอันนี้เราไม่ต้องนะคะ อันนี้เราสามารถตั้งไปได้เลยในนี้นะคะ อืมแล้วก็ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Temp พัน Plus ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวน้องๆของตัว Temp พันสองนี่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เออเป็นพัดลมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าตัว
ห้าตัวใช่แล้ว
มี cooling pad ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวแสงสว่างในโรงเรือน แล้วก็มีตัวนี้จะมี alarm ด้วยนะคะ
Alarm ตู้ alarm
ใช่ แล้วก็การใช้งานก็คือเหมือนกับ Temp พันสองเลยนะคะ Temp พันสองก็คือสามารถตั้งอายุกันเขาเรียกการเลี้ยงของไก่ของน้องไก่ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสะดวกมาก แต่ว่าจะเป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษเนาะ มันก็จะยากในการเซตค่านิดนึงนั่นแหละ แต่ว่าในทุกตัวเราจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะ
คู่มือเหรอ
มีคู่มือแถมไปให้นะคะ แล้วก็มีหัวเซ็นเซอร์ไปให้นะคะ หัวเซ็นเซอร์หัวอุณหภูมิไปให้ลูกค้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกเขาเรียกอะไรนะ
ทุกตัวนะคะ
ทุกตัวใช่ค่ะใช่ แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีหัวอยู่แล้วอยากซื้อซื้อแค่ control แล้วขายไหมเราก็ขายนะคะ
ขายค่ะ
แค่แจ้งเซลล์มาว่าลูกค้าไม่เอาหัวความชื้นไม่เอาหัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์แจ้งเซลล์ได้เนาะอืมแล้วอย่างหนึ่งเราก็มีสายขายเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สายเซ็นเซอร์
ใช่ค่ะ แยกค่ะ
อืม ใช่เราจะมีสายเซ็นเซอร์นะคะ ขายแยกสำหรับลูกค้านะคะ ที่จะไปเดินสายเซ็นเซอร์ใหม่เนาะอืมใช่
ถูกต้องค่ะ
หรือหัวเซ็นเซอร์แต่ละหัว หรือหัวความชื้นแต่ละหัวนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ เพราะว่าเรามีขายแยกหมดทุกตัวเนาะใช่
ค่ะ
แต่ว่าแค่ลูกค้าแจ้งรุ่นให้ตรงกับ
ใช
กับรุ่น่ที่ลูกค้าใช้อยู่นะคะ เพราะว่า อย่างนี้ใหม่แจ้งมันมีหัวอุณหภูมิดำกับหัวอุณหภูมิแดงเนาะซึ่งมันจะใช้งานด้วยกันไม่ได้นั่นเองนะคะ
ไม่ได้